โอ้ สวัสดีครับพี่น้องไม่อยากคือห้องเป็นตะมัวตะฟางแต่บัดนี้ อะไรปะไส
มาใส่มาแล้วเข้าไม่ได้สิบล้อ
คือเป็นตะมัวตะฟางได้เนี่ย กำลังจะนอนอยู่เลยกำลังจะนอนเรียกมาปลุกว่าถ่ายถ่ายคลิป
ทำไม
ยังไม่หลับได้นอนตั้งแต่เมื่อคืนนี่นี่
มือไม่ได้หลับได้นอน
สามรอบสามรอบนอนสามรอบกว่าจะมาถึง กำลังจะหลับอีกรอบหนึ่งเป็นอะไรครับเนี่ย
รถเข้าไม่ได้อยู่
รถเข้าไม่ได้รถเข้าไม่ได้ทำไงตั้งเวทีได้สนะ
ยกแล้วช่วยกันยกรถขึ้นแล้ว
โอ้จะไปเอายกมันเออถ้าเป็นตะกอนยังว่ายกอะไรรถสิบล้อจะไปยกยังไงนี่
ยกแล้วล้อได้ดึงดึงสูงเลยข้ามกำแพง
หรือจะหรือจะทุบกำแพงเหรอ
ไม่ทุบไม่ทุบ
ไม่ เสื้อตัวนี้ก็เห็นสามมือนะเสื้อตัวนี้เนี่ยก็เห็นใจดีนะ มีสามตัวบ่เสื้อตัวนี้นะ สี่ตัวบ่ เอามาเบิ่งพี่น้องมารุ่นนู้นนี่โยกแล้วโยกอีกได้ หลายโยกนะหลายคนบอกแล้วประเดี๋ยวปรมาจารย์คนโยกจะมาบอกได้ป่ะเนี่ย ใช้น้อยใช้น้อยอะไรปรมาจารย์ มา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  ได้บ่ได้มาลุ้นกันครับขัดเข่าบ่ได้เลยตั้งวิธีบ่ได้เลยพี่น้องไงนี่ เอา เข้าบ่ได้รอบนี้สิได้ทุบกำแพง น่าคือ
เขาก็ว่าเขาคือบ่ได้รับ
ครับ
โควิด
โควิดว่าจะว่าเถอะ ก็ไปรับงานข่าวมันพี่น้องมันยาวครับแล้วก็เป็นแคบแน่นะครับจักสิเข้าได้หรือบ่ได้ครับพี่น้อง เข้าบ่ได้กับงานข่าวได้ครับ ทุบกำแพง คันอยากให้หมอลำแสดงก็ต้องทุบกำแพงนะพี่น้อง เออ เออ ได้บ่ได้บ่ มาลุ้นกันครับ จึกจักจึกจักนำทีมโดยป๋าอ้วนไม้ไทสันครับ คันใช้น้อยโบกแล้วจังเข้าบ่ได้นะคือว่าสิได้ทุบกำแพงกันคักครับพี่น้อง เบิ่งแล้วสิบ่เหลือ
ร้านค้า
โอ้มันติดร้านค้าบ่ ใส่ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง โอ้ยมันติดนี่ซื้อได้อยู่ดอกครับพี่น้องได้อยู่ได้อยู่ ต้องเอานี่ออกก่อนซื้อ คันนึกว่ามีอันแนวออกมาได้เสร็จทุบกำแพงเลยได้อยู่ได้อยู่ครับพี่น้อง เบิ่งแล้วเบิ่งแล้วเออ <laughs> ต้องให้ปรมาจารย์มาโบกครับพี่น้อง โอ้น้องนางเครื่องแมลงได้ที่นอนอย่างคักแล้วบัดนี้ครับเนี่ย เต็มตึ้งอย่างนี้เลย โอ้แผนกกรรมการเพื่อกันดีดีครับพี่น้อง
โอ้ย
สุดยอดสุดยอดสุดยอดนี่ครับเนี่ย
ซอยส่วนตัวเนี้ยล่ะ ซอยส่วนตัวเนี้ย
เออคัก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 
ตาเลือกเก็บแรงไปเบิดแล้วเนาะ ไปไว้บ้านห้องมือแรงต่อลงหมด
บริหารงานสุดยอดครับ
ต่อขึ้นภูก่อน เปลี่ยนเลยไฟเปลี่ยนเบิด
ผู้เนี่ยผู้อย่างครับนี่ครับ
ทิ้งไว้ก่อนเดี๋ยวไปเก็บไปบ้านนะ
ครับป้า
ภูเวียงภูเวียง
ผู้ใกล้ๆเฮาเนี่ยผู้เวียงบ่
เวียง
อ๋อผู้เวียง
ตามไปหันกับอำเภอเวียงเก่า
อ๋อติดกับผู้เวียงเลยบ่
ทางนี้ก็อำเภอสีชมพูแดนกับสีบุญเรือง
โอ
ทางนี้ไปชุมแพกับไปขอนแก่นเขาเนี่ย
้ เขตติดต่อกันครับ
ว่าจะไปเข้าหน้าวัดแต่ว่าก็จะรอดประตูโค้งยากลำบาก
โอ้ย
ถ้าสองสั้นเข้าได้เข้าได้อันนี้มันสูงกว่าสองสั้นไป
แม่นแม่นครับ สูงกว่าหมู่ครับรถเวที
ธรรมดากับพวกกลางขายของกับมืออื่นเดี๋ยวตามสัญญากัน ถ้ามามื้อนี้รถหมอลำมาแล้วเข้าเรียบร้อยเบิดแล้วมึงเจ้าจะกลางใส่กลางรถ
<laughs> เออ บัดนี้อันมันจะมีอยู่หกล้ออีก สี่คันเวลาเอาของลงแล้วมีหม่องจอดบ่ครับนี่จอดทางไหนครับ
จอดตรงนะ
ตรงหน้าบ่ครับ
เออนี่นี่ออกไปนี่แหละพอ
อ๋ออ๋ออ๋อออกไปแล้วนะครับเนาะ
เดี๋ยวลูกหลานเขาติดต่อต่อไปเบิดแล้วล่ะ
แต่ว่า อันนี้นะครับผู้อื่นย่านเขาตั้งร้านค้ามันจะออกมาได้นะครับมันสิมันโค้งแคบนะครับ
เออเออ
เบิ้งเบิ้งให้นะครับ
นั่นก็เดี๋ยวมันขายของเขาเดี๋ยวมันเบิดแล้วมันก็เสาขาย
บ่อนตอนตอนแรกๆตั้งไปที่แล้วนะครับ มือพูดว่า เอาครับพี่น้อง
ได้
โอ้โหขารุดเลยโอ้ ในรุ่นในเสียวเกือบ นึกว่าจะทุบกำแพงแต่พี่น้อง ได้ได้ได้ผมได้อ้อมผมได้นะอ้อมผมได้เขาได้อ้อมปู อ้อมเมนอ้อมเมนเลย อ้อมเมนอ้อมเมนอ้อมเมน ได้ได้ได้พี่น้องโอ้ยนึกว่าสิเสียวหน่อย แต่เขาไม่ได้สิทุบกำแพงคักๆ เออ โยกสามลบสี่ลบผมปรมาจารย์มากเขาได้แล้วครับ คนมาโบกรถกับคนมาเปลี่ยนเนาะคนมาเป็นการเป็นงานในคนมาโบกรถ เอาโอเคครับพี่น้อง
เอาแล้วตำบักหุ่งบัด
โอ้
เอาเบิ่งตำบักหุ่งมาชิมตำบักหุ่งเนี่ย
เสียหมด
ชิมให้หน่อยค่ะอร่อยไหม
อืม
ชิมให้หน่อยสิชิมสิชิมสิ
ก็เป็นสีเป็นตะนัวเหรอ
เออปลาร้าแซ่บ
บ่
ปากแดง
บ่อืม
อืม
อืม หาพุทธรสป่ะ
ฮะ
หาพุทธรส
โอ้ยใส่เยอะแล้ว
บ่
อืม นี่ไหมสุรสเนี่ย
เปรี้ยวไปนัวป่ะ
ไม่นัวป่ะ
อืม หาพุทธรส
เอา
มันเผ็ด
ใส่อีกบ่เอาตัวก็อยากสู้รสบัด
โง่เผ็ดคุณจะกินได้อะไรคือเผ็ดเลย
โรยคือน้ำตาลนี่เนาะ
อืม <laughs>
เนาะ นี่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 
อ่า
เอาอย่างนี้เลยบอกนี่ เห็นไหมนี่
อืม
นี่เอาอย่างนี้เลยบอก
อืม
เออ อย่างนี้ใช่ไหมนัวใช่ไหมนี่เออใส่หลายแซ่บหลาย
อืมเอาจะครึ่งกระปุก ครึ่งกระเอาครึ่งกระปุกเลย
ใช่ไหม เออเอาใส่หลายแซ่บหลายมากหลาย
อืม ใส่อีกใส่อีกใส่อีก
ใส่หลายไปได้อีกมันก็แซ่บแม่บ่นัวอีกแม่
<laughs> โอ้ยเผ็ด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  ได้รุ่นพี่น้องได้รุ่นโอ้ เสียวเสียวเสียว อ้าวโอเคนะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องมาสักนิดนะครับ คลิปหน้าเจอกันไหมพี่น้อง นี่เป็นบรรยากาศเล็กๆน้อยๆครับนึกว่าสีมีคลิปอย่างตื่นเต้นมากมายครับ
หนึ่งปัญหาคือ
ขอบคุณลาครับที่ติดตามรับชมนะครับเด้อขอบคุณครับเจอกันคลิปหน้าครับ